อีสานแรงมาก พายุหมุนหลังคาถล่ม ไฟดับทั้งตำบล หลายจังหวัดโดนเข้าจังๆ พายุรอบเมษายนแรงกว่าพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยง วันเสาร์ที่ 30 มีนาคม ซึ่งในวันนี้ แอดมินจะมาแจ้งเตือน บริเวณพื้นที่ที่จะมีฝนเข้ามาใน 24 ชั่วโมงข้างหน้า 10 วันล่วงหน้า พื้นที่ฟ้าฝนในชุดนี้ พื้นที่ฟ้าฝนชุดต่อไป ซึ่งคาดว่าจะเริ่มขึ้นในช่วงวันที่ 6-7 เมษายน และ 10 เมษายนเป็นต้นไป พื้นที่ฟ้าฝนประเทศไทยจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ซึ่งในด้านของพื้นที่ฝนบริเวณประเทศไทยทางตอนบน ก็ตามที่แอดมินแจ้งเตือนไปนะครับเมื่อวานนี้ ว่าจะมีด้านของพายุฤดูร้อน พายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และอาจจะมีลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่าเข้ามาได้บางพื้นที่ โดยจะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ ในทุกจังหวัดแต่ไม่ทุกพื้นที่ ส่วนภาคเหนือก็จะเน้นทางตอนล่าง ภาคตะวันออกทางตอนบนๆหน่อย และบริเวณพื้นที่ภาคกลางทางตอนล่าง ซึ่งพื้นที่ฝนที่ตกจริง ก็มีหลายพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนไม่น้อยไปกว่ากันนะครับ บางพื้นที่ก็มีฝนเล็กน้อย บางพื้นที่มีฝนปรอยๆ 2 เมตร 3 เมตร บางพื้นที่มีฝนตกหนัก จนทำให้เกิดน้ำท่วมขังรอระบายก็มีนะครับ ส่วนพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ในหลายพื้นที่ ซึ่งก็เน้นบริเวณพื้นที่ภาคอีสานเป็นหลักนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูในด้านของพื้นที่ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านกันนะครับ ภาพข่าวแรกที่บริเวณพื้นที่ จังหวัดอุบลราชธานี ได้เกิดพายุฤดูร้อน พายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงพัดถล่ม บริเวณพื้นที่วัดโป่งยอ บ้านโป่งยอ ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้ศาลาการเปรียญของวัดพังลงมาทั้งหลังนะครับ สังกะสีปลิวว่อนกระจัดกระจาย อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้นะครับ ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ ซึ่งในด้านของหน่วยกู้ชีพประมาณ 10 คัน เร่งเข้าช่วยเหลือเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ หากมีรายละเอียดเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบอีกที ขอบคุณข้อมูลข่าวจากคุณนันทวัฒน์ ภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไป ที่บริเวณพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญ ได้เกิดพายุฤดูร้อน พายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงพัดถล่ม 3 นาฬิกาที่ผ่านมานะครับ บริเวณพื้นที่บ้านไร่ ตำบลไก่คำ อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ ซึ่งเกิดความเสียหาย หลังคาโรงเลี้ยงสัตว์ปลิวออกทั้งหลัง สังกะสีเพิงปลิวกระจัดกระจาย อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากคุณอดิศักดิ์บุญจอง ภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไป ที่บริเวณพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ได้เกิดพายุฤดูร้อนพัดถล่ม 29 มีนาคมเมื่อเวลาประมาณ 15 นาฬิกาที่ผ่านมา พายุฤดูร้อนถล่มบริเวณพื้นที่บ้านอีเลิศ ตำบลนาซำ อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้รับความเสียหาย ซึ่งในบางจุดได้มีพายุลูกเห็บตกลงมา ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง หลังคาเรือนของชาวบ้านปลิวกระจัดกระจาย เสาไฟฟ้าหักโค่นหลายต้น ชาวบ้านไม่มีไฟฟ้าใช้ ซึ่งนะครับ เจ้าหน้าที่เร่งแก้ไขปัญหา และแจกจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับชาวบ้าน ขอบคุณข้อมูลข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน รวมถึงที่บริเวณพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา 29 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ได้เกิดพายุฤดูร้อน พายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงพัดถล่ม ทำให้เสาไฟฟ้าประมาณ 28 ต้นล้ม บริเวณวงแหวนโคราช หัวทะเล อำเภอเมืองนครราชสีมา ทำให้เกิดไฟดับเป็นบริเวณกว้าง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจโคราชเวย์ ส่วนนะครับในด้านของการอัปเดตฝนล่าสุดในวันนี้ 30 มีนาคม 2567 โมเดลกลับให้บริเวณพื้นที่ภาคอีสานทางตอนล่าง ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาในบางพื้นที่ และบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก็ยังคงมีฝนประปรายบางพื้นที่ในวันนี้ 30 มีนาคม 2567 ซึ่งยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาบางพื้นที่ บริเวณพื้นที่ จังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีนะครับ ต่อไปนี้จะพาไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ 30-31 มีนาคม 2567 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ในช่วงที่ผ่านมามีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน แต่ในวันนี้ก็ยังคงมีพัดเข้ามาปกคลุมได้บ้างนะครับ แต่ในด้านของการพัดเข้ามาแรงที่พัดเข้ามาอ่อนกำลังลงบ้าง ดังนั้นจึงมีฝนฟ้าคะนองได้บางพื้นที่ บริเวณภาคอีสาน ภาคตะวันออก และบริเวณพื้นที่ภาคใต้ จากหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนที่ปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน ประเทศไทยตอนบนทำให้มีอากาศร้อน และมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุม จากทะเลจีนใต้และทะเลอ่าวไทย แต่อ่อนกำลังลงบ้าง ปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคกลาง ทำให้มีพายุฤดูร้อน พายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงหลงเหลือตกค้างเป็นวันเก็บตกบางพื้นที่ พยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ 30-31 มีนาคม จะมีอากาศร้อน จะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ จะมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ บริเวณพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 19-25 องศา และสูงสุด 36-42 องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณพื้นที่ จังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น หนองบัวลำภู อุดรธานี กาฬสินธุ์ สกลนคร มุกดาหาร ยโสธร ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 20-26 องศา และสูงสุด 35-39 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศา และสูงสุด 37-39 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก จะมีอากาศร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ส่วนมากบริเวณพื้นที่ จังหวัดชลบุรี สระแก้ว จันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศา และสูงสุด 33-38 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล จะมีอากาศร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนร้อยละ 10 อุณหภูมิต่ำสุด 28-29 องศา และสูงสุด 35-38 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีอากาศร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ส่วนมากสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 33-37 องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก อากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศา และสูงสุด 35-37 องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร ห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ดังนั้นขอให้ทุกท่านติดตามประกาศพยากรณ์อากาศและคำเตือนจากกรมอุตุอย่างใกล้ชิด และหลังจากนี้เป็นต้นไป 31 มีนาคม จนถึง 5 เมษายน ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะลดลง 6 เมษายนจะเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาบางพื้นที่อีสานทางตอนล่าง รวมถึงภาคตะวันออก และ 7 เมษายน การกระจายของฝนอีสานทางตอนล่างและภาคตะวันออกจะเพิ่มมากขึ้นอีกนะครับ และหลังจากนั้น 10 เมษายน จนถึง 12 เมษายน ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มขึ้นในทุกภาค ทั้งภาคเหนือ อีสานกลาง ตะวันออก กรุงเทพมหานคร ปริมณฑล และภาคใต้ ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนจากกรมอุตุอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะๆ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ